ตอนรถพลังงานไฟฟ้า EV Car
ถ้ามีรถยนต์มาเสนอระหว่างใช้น้ำมันขับเคลื่อนกับรถพลังงานไฟฟ้า EV Car คุณจะเลือกคันไหน
คันนี้
รถไฟฟ้าดีกว่า
วิ่งไม่เร็ว ไปได้ไม่ไกล แบตเตอรี่จะดีกว่าน้ำมันได้ยังไงอะเสียเวลาชาร์จไฟ ไฟรั่วจะทำยังไงอะประสิทธิภาพดีแค่ไหนก็ไม่รู้
อืม เยอะนะเนี่ย พี อี เอ Hero ตอบทีครับ
EV Car คือรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โดยใช้พลังงานไฟฟ้าซึ่งเก็บอยู่ในแบตเตอรี่ ข้อดีคือประหยัดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าจึงไม่มีควันออกจากท่อไอเสียเหมือนรถใช้น้ำมัน สะดวกสบายเพียงเสียบสายชาร์จกับไฟในบ้าน หรือสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ระยะเวลาการชาร์จแบบเร็วไม่เกิน สามสิบ นาที อัตราการวิ่ง รถไฟฟ้าคันเล็ก ชาร์จไฟเต็มวิ่งได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตร ใช้ไฟฟ้าเพียง สิบสอง หน่วย คิดเป็นเงิน สี่สิบ บาท เฉลี่ยกิโลเมตรละ ยี่สิบห้า สตางค์ ประหยัดกว่าเกือบ สิบ เท่า ความปลอดภัย แบตเตอรี่รถไฟฟ้าเป็นกระแสไฟฟ้าตรง เหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป จึงไม่มีอันตรายใดๆ ในอนาคตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เตรียมความพร้อม ขยายจุดบริการสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ทั่วทุกภูมิภาค
ลดมลพิษดีต่อโลก
ประหยัดเงินดีต่อใจ เลือกรถไฟฟ้าคันนี้เลยเนอะ
ดีจ้า
สงสัยสอบถาม หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี อี เอ Call Center